กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีโปรแกรมเปิดบ้านแอนฟิลด์นะครับต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ห้าของศึกพรีเมียร์ลีกที่คุมทัพมาโดยเดวิดมอยส์นะครับคู่นี้นะครับท่านผู้ชมแข่งขันกันตำราประเทศไทยนะครับเที่ยงคืนครึ่งวันที่ห้ามีนาคมนะครับ ซึ่งแอดมินนะครับไม่พร้อมเป็นผู้นำเชียร์นะครับเพราะว่าดึกมากแต่ว่าจะมีประเด็นร้อนแรงให้ได้ชมกันเช่นเคยนะครับ โดยณตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับหลังจากที่กรำศึกหนักในเรื่องของฟุตบอลถ้วยนะครับโดยเรานั้นก็คว้าแชมป์ถ้วยแบนแรกของซีซั่นนี้ได้สำเร็จนั่นก็คือแชมป์ลีกคัพหรือว่าคาราบาวคัพนะครับด้วยการเอาชนะเชลซีไป ดวลจุดโทษ สิบเอ็ดต่อสิบ นะครับ ซึ่งก็บทขยี้กันหนักเลยนะฮะและหลังจากนั้นในศึกเอฟเอคัพนะครับเราก็ยังสามารถเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จนะครับทั้งทั้งที่เรามีการเตรียมความพร้อมก็คือการ rotation ทีมทั้งทีมเลยนะครับผู้เล่นตัวสำรองก็สามารถเอาชนะนอริชซิตี้ไปได้ สองหนึ่ง โดยจะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปพบคู่ชนะระหว่างฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์หรือนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับในศึกเอฟเอคัพ ฉะนั้นฤดูกาลนี้มีสิทธิ์คว้าสี่ถ้วยนะครับ มีสิทธิ์นะครับถือว่ายังอยู่ในเส้นทางนะฮะ ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองครับทีมอันดับที่ห้าของตารางคะแนนก็มีลุ้นในการทำอันดับไปเล่นในฟุตบอลถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปนะครับนั่นก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับคุมทัพมาโดยเดวิดมอยส์นะฮะ เราเริ่มต้นกันที่ตารางคะแนนการแข่งขันกันก่อนนะครับท่านผู้ชมล่าสุดณตอนนี้สถานการณ์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ากลับมามันกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ช่วงต้นปีใหม่นั้นซิตี้เนี่ยนำห่างไปเลยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยกลับมาค่อนข้างสูสีกันนะฮะโดยอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งไปยี่สิบเจ็ด นัดนะครับมีหกสิบหกแต้มนะฮะส่วนอันดับที่สองลิเวอร์พูลแข่งไปยี่สิบหกนัดมีหกสิบแต้มนะครับซึ่งสัปดาห์นี้นะฮะทั้งสองทีมโดยเฉพาะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับค่อนข้างเจองานหนักนะครับเพราะว่าเล่น นัดซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นั่นก็คือ ดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์นะครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยลิเวอร์พูลของพวกเราและแฟนๆเดอะคอปทั้งหลายเนี่ยลุ้นสองต่อเลยนะฮะลุ้นคู่เราเสร็จแล้วก็มาลุ้นแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกนะครับในวันอาทิตย์นะฮะก็เรียกได้ว่าสองต่อนะครับในสัปดาห์นี้นะฮะส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ห้านะฮะแข่งไปยี่สิบเจ็ดนัดนะครับมีสี่สิบห้าแต้มก็ยังมีลุ้นในศึก ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตั๋วใบสุดท้ายกับแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะครับ อ่าทั้งสามนี้นะฮะทั้งสามทีมสี่ทีมนี้ ขับเคี่ยวกันมันหยดเลยนะฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดของอ่าศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ต่อไปนะครับท่านผู้ชมเราไปดูเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันหน่อยนะครับเรียกได้ว่าอ่าจะมีการเตรียมทีมนะครับเพราะว่าหลังจากที่ชนะนอริชซิตี้นั้นบอสของเรา rotation ทีมเนี่ยสิบตำแหน่งนะครับอ่ะ โปรแกรมสุดแน่นอีทของลิเวอร์พูลนะครับในเดือนมีนาคมมีอย่างไรกันบ้างนะฮะ หลังจากที่ชนะนอริชไปแล้วเกมเอฟเอคัพนะครับก็พบกับเวสต์แฮมนะฮะหลังจากนั้นจะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเจอกับอินเตอร์มิลานในวันที่แปดมีนาคมนะครับเล่นที่แอนฟิลด์นะครับอ่าแล้วก็วันที่สิบสองนะครับไปเยือนไบรตันเป็นเกมพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่สิบหกนะครับไปเยือน อาร์เซนอลนะครับมีเกมพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เล่นศึกเอฟเอคัพ รอบ ก่อนรองชนะเลิศนะฮะซึ่งก็รอพบกับคู่ชนะระหว่างนอตติงแฮมฟอเรสต์กับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับและหลังจากนั้นก็เป็นศึกแดงเดือดนะครับวันที่ยี่สิบมีนาคมแต่ล่าสุดนั้นนะครับ มีข่าวมาว่าศึกแดงเดือดนั้นได้เลื่อนนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเลื่อนนั้นจะไปเตะวันไหนนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลของเรามีคิวลงเล่นรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับในวันที่สิบเก้านะครับเป็นศึก เอฟ เอ คัพนั่นเองนะฮะ นี่คือโปรแกรมเดือนมีนาคมของลิเวอร์พูลนะครับ ต่อไปนะฮะเรามาดูเรื่องของสถิติของคู่นี้กันหน่อยนะครับท่านผู้ชมเป็นสถิติ head to head นะครับซึ่งต้องบอกว่าย้อนกลับไป หก นัดหลังสุดที่พบกันนะครับอ่ะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะฮะ โดยสถิตินะครับต้องย้อนกลับไปหกนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ โดยในนัดแรกนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นแพ้นะฮะในฤดูกาลนี้นะสองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสองแพ้ไป สามสอง นะครับฉะนั้นวันนี้เราอ่าฉะนั้นวันพรุ่งนี้นะฮะเราจะต้องแก้แค้นให้ได้นะครับโดยนัดแรกเราแพ้ไป สามสอง ส่วนฤดูกาล ที่แล้วนะครับ สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเราบุกชนะ สามหนึ่ง ที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับแล้วมาเตะที่แอนฟิลด์เนี่ยเราชนะ สองหนึ่ง นะครับและฤดูกาลถัดไปฤดูกาลที่เราได้แชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ เราเปิดบ้านเอาชนะ สามสอง นะครับแล้วก็ไปเยือนนะครับยังชนะได้ สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ลองลงไปอีกนะครับ สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า นะครับเราก็เสมอกับเวสต์แฮม หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็เรียกได้ว่า สถิติที่เจอกันเป็นลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่านะครับแต่มีฤดูกาลที่ ฤดูกาลนี้นะครับที่เวสต์แฮมยัดเยียดความปราชัยให้เรานะครับในนัดแรกก็คือ สามสอง นะครับฉะนั้น ก็หมายมั่นปั้นมือมาแก้แค้นเหมือนกันนะฮะสำหรับเจอเก้นคล็อปนะครับนี่คือสถิตินะครับหกนัดหลังสุดที่พบกันนะฮะ ต่อไปเราไปดูเรื่องของสภาพทีมหรือสภาพความพร้อมนะครับ เรามาดูทางฝั่งของลิเวอร์พูลกันหน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสถานการณ์นั้น ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ค่อนข้าง full team นะครับจะขาด แน่ๆนะฮะมีอยู่สองคนนะฮะนั่นก็คือโรเบโตเฟอร์มิโนนะครับที่บาดเจ็บ hamstring นะครับส่วนตีโก้เหมือนกันนะครับ แถวๆเดียวกันเลยนะฮะคือบาดเจ็บตอนวอร์มนะฮะก่อนนัดชิงคาราบาวคัพ โดยตีโก้เนี่ยน่าจะพลาดนัดเจอนอริชแล้วก็นัดเจอกับเวสต์แฮมนะครับแต่จะไปพร้อมนัดเจออินเตอร์นะครับ ส่วนโรเบโตเฟอร์มิโนนั้นใกล้มากแล้วนะฮะได้ข่าวว่า หายแล้วเหลือแค่ความฟิตเท่านั้นเองนะครับอ่า โดยเขาบอกว่านะครับ ตีโก้กับเฟอร์มิโน่นะฮะเตรียม return นะฮะแต่ว่าคงไม่พร้อมนะฮะในนัดเจอกับเวสต์แฮมนะครับน่าจะเป็นนู่นเลยนะครับ สัปดาห์นี้นะฮะน่าจะเจอกับอินเตอร์น่าจะพร้อมนะสองคนนี้นะครับส่วนตำแหน่งอื่นนั่นก็คือนาบีเกต้าอเล็กออกเล็กเชมเบเลนฮาวิเอเลียตนะครับ ก็มีโอกาสสอดแทรกนะนะครับในตำแหน่งแนว รุกและก็ ตำแหน่งกองกลางนะครับ ซึ่งได้พักมานาบีเกต้านะครับเจอกับนอริชอเล็กออกเล็กเชมเบเลนก็ได้ลงเล่นในนัดเจอกับนอริชนะครับส่วนฮาวิเอเลียตนั้นก็พร้อมเป็นตัวแทนของติโก้ในแดนกลางนะครับ นี่คือสภาพความพร้อมของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งมองเห็นนะตรงนี้เนี่ยค่อนข้างพร้อมมากนะครับทุกตำแหน่งเลยนะฮะเป็น ช่วงเวลาที่ดีนะครับแฟนหงส์เนี่ยปลื้มกันเหลือเกินนะครับเรามาดูทางฝั่งของผู้มาเยือนกันหน่อยเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับมีใครกันบ้างที่ไม่พร้อมนะครับของกุนซือเดวิดมอยนะฮะ ก็จะมี อาร์เธอร์ มาซูกูนะครับ วาเลนิเมียคูฟาวนะครับ อันเจโลอับโบดานะครับสามคนนี้ไม่มีแน่นอนนะครับอ่าส่วนอีกคนหนึ่งก็คือ แอนดี้ยาเมเลนโกนะครับซึ่งคนนี้เนี่ย น่าจะ ติดปัญหาเรื่องของ โดนโดนสงครามยูเครนกับรัสเซียนะครับ ก็เลยอ่าสื่อนี่ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ลงเล่นไหมนะฮะ ก็เลยเอามาใส่ list รายชื่อที่ไม่พร้อมนะครับส่วนสามคนนี้ที่กล่าวมาเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับบาดเจ็บนะครับอันนี้ก็เจ็บทั้งฤดูกาลนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวหลักด้วยนะครับอ่า นี่คือสภาพทีมของเวสต์แฮมนะครับ ก็จะขาดแน่ๆนะฮะ โดยเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ก็ในศึก เอฟ เอ Cup นะครับ เพิ่งแพ้มาด้วยนะฮะ เอฟ เอ Cup ของเดวิดมอยนะฮะ เพิ่งแพ้มานะครับ แล้วก็นักเตะ ที่ พร้อมลงเล่นก็คืออิซาดิยอปนะครับอ่าพร้อม ลงเล่นหลังจากที่ อ่า กลางสัปดาห์ที่แล้วนะครับได้ลงมา ยืดเส้นยืดสายก็พร้อมเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับตำแหน่งอื่นๆนะครับนั่นก็คืออ่า เบนส์รามานะครับพร้อมเป็นตัวเลือกในแนวรุกนะครับ แล้วก็ลานซินี่นะครับพร้อมนะฮะ เป็นตัวหลักเลยมานูเอล ลานซินี่นะครับ พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนี่คือสภาพทีมของฝั่งเดวิดมอยนะฮะ ต่อไปนะครับเราไปดู สิบเอ็ด รายชื่อที่คาดการณ์นะครับว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับแน่นอนนะครับลิเวอร์พูลของเราต้องจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ เริ่มต้นที่ลิเวอร์พูลนะครับจะมาภายใต้ระบบ สี่ สาม สาม ซึ่งแน่นอนนะครับเนี่ยที่แล้วเนี่ยเราเจอกับนอริชเรา rotation ทั้งทีมนะครับฉะนั้นนัดนี้เจอ เวสต์แฮมเนี่ยใส่เต็มที่แน่นอนกะจะล้างแค้นด้วยนะครับอ่ะไปดูกันก่อนว่ามีใครกันบ้างนี่คาดการณ์นะฮะคาดการณ์นะครับ ผู้รักษาประตูแน่นอนนะครับก็จะเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับกองหลังสี่คนนะครับ อันดูโรเบอร์สันจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับ เซนเตอร์แน่นอนจะกลับมาใช้เวอร์กิฟฟันไดกับ เจติปนะฮะเจอมาติปส่วนด้านขวาแน่นอนจะเป็นเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะครับค่อนข้างพร้อมนะครับแนวรับ ส่วนกองกลางนะครับแน่นอนจะไม่มีติอาโก้ฉะนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสของจอร์แดนเฮนสันกัปตันทีมได้ลงเล่นค่อนข้างแน่นอนนะครับเพราะว่านัดเจอนอริชนั้นโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลังนะครับฉะนั้นมีโอกาสได้ลงเล่นสิบเอ็ดคนแรกส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งแน่นอนขาดไปไม่ได้ก็คือฟันโยนะครับ ส่วนอีกตำแหน่งหนึ่งต้องลุ้นกันว่าจะเป็นใครก็มีนาบีเกต้านะครับที่สามารถเบียดได้แล้วก็ฮาวิเอเลียตนะครับอเล็กออกเล็กชัมเลนนะครับและยังมีเคอร์ติสโจนอีกนะครับแต่ในรายของเคอร์ติสโจนนั้น เหมือนจะมีการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับต้องลุ้นกันนะครับส่วนแผงกองกลาง คาดการณ์ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะส่วนแนวรุกแน่นอนนะครับจะมี เว็บไซต์นี้ให้ดีอาร์ตลงเล่นก่อนเลยนะให้ดีอาร์ตยืนเป็นตัวจริงนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับแล้วหุบมาเน่นะครับมาตรงกลางนะครับ แล้วก็โมเมดซาลาห์ทางด้านขวานะครับแต่อีกกรณีหนึ่งนะฮะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะว่าแนวรุกของเราค่อนข้างหลากหลายนะครับถ้าหากโจต้าได้ลงเล่นเป็นตัวจริงก็จะแทนมาเน่ตรงกลางแล้วก็ ย้ายมาเน่เนี่ยมาอยู่ทางด้านซ้ายนะครับหรือ เจ้าดีอาร์ตอยู่ตรงกลางก็ได้ครับและ มาเน่ไปอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ หลากหลายจริงๆหรืออีกนะครับ ปรับเป็นระบบหน้าคู่ก็ยังได้ภายใต้ระบบ สี่ สี่ สอง นะครับโอ้โหหลากหลายจริงๆนะฮะตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรานะครับนี่คือคาดการณ์ line up นะครับ สี่ สาม สาม นะครับ คาดการณ์นะฮะทางเว็บไซต์นี้นะฮะ ส่วนทางฝั่งของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับกุนซือเดวิดมอยนะฮะ ก็มาภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ แน่นอนผู้รักษาประตูก็จะเป็นลูคัสฟาเบียนสกี้นะครับกองหลังสี่คนนะครับ ขวาสุดเลยนะครับก็จะเป็นเบนจอห์นสันนะครับ เซนเตอร์ก็จะใช้เคลสดอสันจับคู่กับเคิร์ตซูมานะครับทางด้านซ้ายสุดก็จะเป็นอารอนแคสเวลนะครับ ส่วนกองกลางตัวเดเกมก็จะใช้โทมัสชูเชกนะครับ ยืนจับคู่กับดีแคนไรส์นะครับซึ่งเป็นมิดฟิลด์ box to box นะครับทั้งรุกทั้งรับนะฮะแข็งแกร่งคนนี้นะฮะ คือ ตัวนี้อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> แข็งแกร่งจริงๆนะครับส่วนแนวรุกนะครับทางด้านขวานะฮะเป็นจาร์ลอตโบเว่นนะครับต้องระวังนะครับตรงกลางก็จะเป็นมานูเอล ลานซินี่นะครับ สุดซ้ายสุดก็จะเป็นพาโบฟอร์นาวนะครับส่วนหน้าเป้าทิ้งยักษ์ใหญ่ไว้เลยเอาไว้ชนกับ ฟันไดกับเจติปนะฮะนั่นก็คือมิเคเอล อันโตนิโอนะครับภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับของกุนซือเดวิดมอยนะครับนี่คือคาดการณ์นะฮะ ต่อไปนะครับเรามาดูเรื่องของบทวิเคราะห์ของเว็บไซต์นี้นะครับ อ่าเว็บไซต์นี้ให้ ลิเวอร์พูลของพวกเราเอาชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับอ่าค่อนข้างแม่นนะผมติดตามเว็บไซต์นี้มานานแล้วนะฮะอ่าเราไปดูกันหน่อยเขาว่ายังไงนะครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับเก็บชัยชนะได้สิบเอ็ดเกมนะฮะในทุกรายการเลยนะครับหลังจากที่คว้าแชมป์คาราบาวคัพมาสดๆร้อนๆนะครับแล้วก็ยังผ่านเข้ารอบ ก่อนรองชนะเลิศในศึกเอฟเอคัพอีกนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหตอนนี้บรรยากาศภายในทีมเนี่ย ดีมากนะครับสุดยอดมากทุกคนรักและกลมเกลียวกันโดยเฉพาะบอสเนี่ยเป็น หัวเรือใหญ่นะครับสร้างสิ่งต่างๆมาแสดงให้กับลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ขวัญกำลังใจโหดมากนะครับวิ่งสู้ฟัดกันตลอดทุกถ้วยนี่ต้องเอานะฮะส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยกำลังขับเคี่ยวนะฮะอันดับ ที่สี่ในศึกคว้าตัวไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเขาบอกขับเคี่ยวกันอยู่นะครับ แล้วก็ เพิ่งตกรอบเอฟเอคัพมานะครับมันหมาดเลยนะฮะ แพ้กับเซาท์แฮมป์ตันนะครับเมื่อกลางสัปดาห์นะครับ ตอนที่แพ้เซาท์แฮมป์ตันก็จัดชุดเต็มด้วยนะจัดชุดใหญ่เลยนะฮะ นะครับไม่ต่างกับลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลนั้น rotation ทั้งทีมนะฮะสิบตัวนะครับสิบคนเวสต์แฮมจัดหนักกับเซาท์แฮมป์ตันก็ยังแพ้นะส่วนตอนนี้ต้องการแต้มเพื่อไล่บี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เพื่อคว้าอันดับที่สี่นะครับอ่าส่วนลิเวอร์พูลเองเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในฤดูกาลนี้ตั้งแต่เปิดปีใหม่มาที่แอนฟิลด์นะครับ ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองนั่นก็ สถิติไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาเยือนแอนฟิลด์นะครับ โดยสื่อบอกว่ายังไงลิเวอร์พูลก็ ชัวร์ๆปั๊บๆนะฮะชนะ สามหนึ่ง ให้ลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง นะครับและราคาก็ไหลไปทางฝั่งลิเวอร์พูล win เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับอ่าไม่ได้บอกแนวนะแต่บอกว่าค่อนข้างชัวร์นะครับโดยสื่อบอกว่าลิเวอร์พูลชนะเอาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับอ่านี่ของสื่อนะ ของสื่อนะครับอ่าเรามาดูทางฝั่งของผมกันบ้างสำหรับแอดมินนะครับ วิจารณ์กากๆของผมเนี่ยอ่ะว่าจะเป็นไปอย่างไรอ่ะมาฟังกันหน่อยนะครับส่วนท่านผู้ชมก็ออกความคิดเห็นกันมาได้นะเพราะผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องของวิเคราะห์เท่าไหร่นะครับแต่มองจากเนื้อผ้านะครับอ่ะ ส่วนตัวผมเองนะครับณตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลของพวกเราค่อนข้างพร้อมมากๆนะครับ แฟนๆก็รู้ว่าถ้าหากความพร้อมและความฟิตมันอยู่ในระดับที่สามารถเจอกับทีมไหนก็ได้เนี่ยลิเวอร์พูลของเราน่ากลัวนะครับและสื่อก็ได้ออกมายกย่องนะครับบอกว่าตอนนี้เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยโหดที่สุดนะครับในยุโรปนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะฮะคือไม่ได้อวยลิเวอร์พูลนะครับมันเห็นด้วยตาของตัวเองนะครับเกมรุกหลากหลายนะครับทุกพื้นที่นี่อันตรายไปหมดเลยนะฮะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย คำถามอยู่ที่ว่าเวสต์แฮมจะมาสู้แบบไหนนะครับแน่นอนนะครับพวกเขาเนี่ยหวังหนึ่งแต้มนะครับ ถ้าหนึ่งแต้มถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยรถบัสมาแน่นะครับแล้วก็จะอาศัยในเรื่องของ การทวงเวลาแท็กติกต่างๆนะครับนำมาใช้นะครับเพราะก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นนั้นอันโตนิโอนะครับมิเคลอันโตนิโอก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่า ซ้อมลูกนิ่งกันมาเยอะเลยนะฮะซ้อมลูกเล่นตั้งเตะลูกคอนลูกตรงนี้เนี่ยเขาอยากจะเอามา ใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับลิเวอร์พูลนะครับเพราะหากถ้านำในลูกนิ่งได้นะครับก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยอดได้อย่างสบายใจหน่อยนะครับโดยนัดแรกที่แพ้กันเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าเราก็เสีย ลูก นิ่งนะฮะนั่นก็คือลูกคอนถึงสองลูกนะเสียให้กับเวสต์แฮมฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองดูแล้วนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เวสต์แฮมจะมาแท็กติกไหนหรือว่าจะมาอุดหรือว่าจะมาถ่วงเวลานะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันยากมากนะครับที่จะมามีแต้มหรือว่ามาดึงเสมอในถิ่นแอนฟิลด์เพราะตอนนี้เกมรุกหลากหลายนะครับมีความมั่นใจกับทุกคนเลยหลังจากที่คว้าแชมป์คาราบาวคัพมาและอย่างหนึ่งเนี่ย นักเตะที่เป็นตัวสำรองก็อยากจะโชว์ตัวจริงก็เก่งนะฮะตอนนี้เนี่ยโอ้โหแย่งกันยิงเลยก็ว่าได้ดูในลีกยิงไปเจ็ดสิบลูกนะครับตอนนี้เนี่ยดูแล้วเนี่ยทุกตำแหน่งเลยถึงแม้ว่าอาจจะขาดเตโก้ไปในตำแหน่งนี้แต่ ผมมองดูแล้วก็ไม่ส่งผลกระทบอะไรมากมายนักนะฮะเพราะยังมีสามแนวรุกที่ค่อนข้างที่จะจัดจ้านเหลือเกินนะครับเอาแค่หลุยส์ดิอาร์ตเนี่ยลงมาก็ปั่นป่วนแล้วนะฮะนะครับเพราะเป็นนักเตะสไตล์อเมริกาใต้สไตล์ที่ผมแบบ ค่อนข้างชอบเลยนะฮะซึ่งเป็นนักเตะที่จับทางวิ่งได้ยากแล้วก็ แย่งบอลจากเท้าได้ยากมากนะครับสำหรับหลุยส์ดิอาร์ตและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นนักเตะที่แพรวๆนะครับบอกได้เลยนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยถ้าหากใครสังเกตฟอร์มของดิอาร์ตเนี่ยคือไปเองได้ได้บ่อยนะครับแล้วก็เลี้ยงกินตัวได้เยอะแล้วก็มีโอกาส เจาะเข้าทำด้วยตนเองเนี่ยคือเนี่ยคือลักษณะของนักเตะ ลาตินอเมริกาหรือว่านักเตะพวกอเมริกาใต้มันจะเก่งในเรื่องของการเลี้ยงนะครับแล้วก็การตัดเข้าในยิงประตูแบบปั่นโค้งนะครับเห็นหลายครั้งแล้วนะแมตช์เจอกับเชลซีก็มีโอกาสสร้างสรรค์ด้วยตนเองนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยโอ้โหหลากหลายจริงๆนะครับต้องถามเดวิดมอยด้วยว่าจะมาแบบไหนถ้ามาแรกปั๊บเนี่ยโอ้โหรับรองโอ้โหกำแพงระเบิดแน่นอนนะครับเพราะจะโดนลิเวอร์พูลเล่น counter attack โต้กลับอย่างรวดเร็วและอย่างหนึ่งเรื่องของการ pressing ในการที่พักตัวผู้เล่นหลักๆไว้ในแมตช์ที่เจอกับนอริชซิตี้แล้วเอามาชนกับเวสต์แฮมเนี่ยบอสค่อนข้างวางแผนได้ค่อนข้างถี่ถ้วนนะครับผมมองแล้วก็ไม่น่ารอดสันดอนนะครับลูกแรกมาเมื่อไหร่เนี่ยรับรองว่ากำแพงเบอร์ลินแตกแน่นอนนะครับสำหรับเดวิดมอยนะครับมองมุมไหนก็ยังสู้ลิเวอร์พูลของเราไม่ได้นะครับและจะแพ้ไปขาดด้วยนะครับผมมองว่าลิเวอร์พูลของเราจะชนะ สองศูนย์ นะครับส่วนตัวผมนะนะครับ สองศูนย์ นะครับ ไม่ สองศูนย์ ก็ สามศูนย์ นะฮะประมาณนี้นะฮะพอดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับสำหรับคู่นี้ส่วนตัวผมมองแล้วเนี่ยถ้าปิด ช่องทางการขึ้นเกมรุกของจาร์ลอตโบเว่นแล้วก็ตัวที่ทำเกมได้ก็คือลันซินี่เนี่ยคงน่าจะจบนะฮะเพราะว่าดูแล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลค่อนข้างเหนียวแน่นแล้วก็เรื่องของระบบทีมนั้นค่อนข้างลงตัวมากกว่านะครับเป็น เกมรุก เก้าสิบ นาทีไม่มีผ่อนเลยนะครับ ถ้าหากบุกได้อย่างเจอกับนัดเชลซีผมว่ามี สามศูนย์ นะมันโอ้โหตอนบุกเจอกับเชลซีนัดชิงคาราบาวคัพนะโอ้โหเชลซีเนี่ยโชคดีนะครับไม่โดน โดนนำไปก่อนไม่งั้นก็มุนอีพีคือกันครับพ่อแม่พี่น้องนะครับส่วนแนวรับของเราก็ค่อนข้างไว้ใจมาติปกับฟันไดนะครับอ่ะฝากด้วยแล้วกันแฟนๆมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็เชิญคอมเมนต์เลยนะครับส่วนตัวผมนั้นไม่ได้เก่งเรื่องการวิเคราะห์นะครับเอาเป็นว่าใช้ความรู้สึกแล้วกันกับที่การเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับถ้าหากใครจะมองว่าลำเอียงก็คงจะแน่นอนนะครับเพราะผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องอยากให้ทีมเราชนะนะครับถ้าหากชนะปุ๊บก็ต้องไปลุ้นคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนยูด้วยนะครับถ้าหากทำแต้มหล่นนะครับก็คงจะมีรอยยิ้มกันนะฮะแต่ว่าต้องเอาชนะเวสต์แฮมให้ได้เสียก่อนนะครับนี่คือบทวิเคราะห์ของแอดมินนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญร่วมสนุกด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพนะครับเอาแบบเจาะลึกและวิเคราะห์กันถึง ยี่สิบ นาทีเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ